โครงการทุนการศึกษาลูกน้ำเค็ม นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ท่าเรือแหลมฉบังให้ความสำคัญนะครับ กับชุมชนที่อยู่รอบข้าง และที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆนะครับ นักเรียนนะครับที่เป็นกำลังของชาติในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้มีศักยภาพในการดำรงชีวิต และก็ศักยภาพในการทำงานที่ให้กับประเทศต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางท่าเรือแหลมฉบังของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ตระหนักถึงตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็จะพยายามที่จะพัฒนาชุมชนที่อยู่รอบข้างท่าเรือแหลมฉบังนะครับ หรือทุกทุกแห่งที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยดูแลอยู่เนี่ยเนี่ยก็จะดำเนินการให้ชุมชนทุกชุมชนดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน และมีสุขภาพชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับ
บ้านบางละมุง น้องๆเกรงอยู่แล้วพี่ต่อ ไปนี่จ้า